สวัสดีครับ ช่วงรีแลกซ์ ช่วงนี้ก็ เกมละครั้งแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่เกมละครั้งนี่ เกมละ part แล้วกัน <laughs> เกมละครั้ง โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้ยคันจมูกจัง วันนี้เดินตากฝนด้วยนะวันเนี้ย เป็นไข้แน่นะกู <laughs> เป็นหวัดมึงสะใจพอเหรอ <coughs> เป็นหวัดได้นะ แต่ว่าห้ามเป็นเริมนะครับ คือผมเป็นหวัดเนี่ย ผมสังเกตดูแล้วนะ ผมเป็นหวัดทีเนี่ย มันจะมีน้ำมูกใช่ไหม น้ำมูกมันเหมือนมีไวรัสอะไรสักอย่างอะนะ ผมไม่เข้าใจ มันไปโดนบริเวณดังผมไง บริเวณแถวปากๆดังๆนี่แหละนะครับ มันอะไรสักอย่างสกปรกมั้ง ผมก็เป็นเริมนะครับ ไม่เข้าใจนะ ผมเป็นเริมอ่ะ ส่วนมากผมเป็นหวัดทีเนี่ย มันจะมีเริม มันต้องเป็นเริมตลอดนะ ครับ เป็นส่วนน้อย บางครั้งก็ไม่เป็น แต่บางครั้งจะเป็นบ่อยมาก เริมเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญที่สุดแล้วนะครับ กว่าจะรักษาหายนี่แม่งแทบร้องอ่ะ กว่าจะรักษาหายนี่แม่งมีอันนั้นบ้างอ่ะ มีร้องไห้ คือมันจะตายให้ได้ เฮ้ยมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย อ๋อ มัน refund ได้ เอ้ยไม่ใช่ refund ดิ วัดอะไรวะ มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆเหรอ แล้วทำไมกูเปลี่ยนตัวผู้ชายตอนเนี้ย <laughs> วัด <coughs> อ๋อผมเข้าใจแล้วว่ามันอัปเดตอะไร มันอัปเดตนี้เองนะครับ ที่แท้มันได้แอบมาอัปเดตนี่เอง มันจอบลอยมาอัปเดตอย่างนี้ ก็ว่าอยู่มันอัปเดตอะไรแต่ละครั้งอ่ะ มันไม่อัปเดตด่านนะครับ มันไม่อัปเดตด่านให้เราเล่น แต่มันเป็นการอัปเดตอะไรนะ เปลี่ยนรูปลักษณะภายในไอ้ภายนอก <coughs> เน็ตผมปิงนะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ข้าอาจจะเล่นไม่ได้นั่นเอง ก็ป้าไปเรื่อย โอ้โห โอมาตากามโอมาตากา อ้าวอะไรวะ What the โอ้โห คืออะไรครับเนี่ย คุณเปลี่ยนใหม่ถ้าผมเล่นไม่เป็นเลย <laughs> เฮ้ย คืออะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ ดาบโลก อุปกรณ์คืออะไรวะ มันคืออุปกรณ์ แมกโทนิก อ้าว ต้องการให้พี่ชุบใช่ไหมน้อง โอ้เหี้ย เฮ้อ เน็ตกูปิงอ่ะ โอ้ย ขออภัย ปิงหนักมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็เติมเน็ตแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ เน็ตมันน่าจะหมดพรุ่งนี้นะครับ มันต้องเลือกตัวละครเพิ่มเติมได้ดิ ใช่ไหม นี่ไง อุ๊ย มันมีเฮฟเฟีย มันมีคอฟเฟอีน อุ๊ย เอ้ย อะไรแบบนี้ เอา เดี๋ยวนะ โอ้ มันดูเดือด มันดูเดือด มันเข้าเขายิ่งกว่าอะไร อ๋อ เรามีเบอร์ อ๋อ โอ้ my goodness โอ้ my god นี่เรามีสหายร่วมรบ โอ้ my god เอาไอ้ด่านนี้เป็นศึกแย่งชิงธงนี่หว่า เฮ้อ กูกลัวอะไร เราอยู่สีน้ำเงิน โอ้ปัญญาอ่อนเลย โอ้ย นี่เรามีอะไรที่มันคลาสสิกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย แล้วเพื่อนกูไปไหนอะ อ๋อ เราสลับตัวเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เอามาช่วยกันได้ เอ้า มึงไม่โดดตามลงมาเหรอ แป๊บเดียวเราจะชนะแล้วอ่ะ พูดศัตรูไปไหนหมดวะ กดดูแผนที่ไม่ได้เลย ด่านนี้มันน่าเบื่อ ด่านนี้มันไม่เร้าใจ นี่ก็ชนะแล้ว เมื่อกี้นี้กูเล่นด่านไหนวะ โอ้ยา อยากเล่นด่านเดิมไม่ชอบ มีแต่ด่านนี้ ก็ต้องทำใจ เพื่อเล่นมันต่อไป รอบนี้แม่งให้ตัวละครตัวเดียว อะไรอ่ะ คุณเซาซีไม่เป็นอ่ะ เอ๊ะมันด่านเก่าจริงแต่ว่ามันเป็นคนละโหมดดีกว่า มันเป็นโหมดแบบทีม ต่อสู้แท็กทีม เอ๊ะไม่ใช่ดิต่อ เอออะไรก็ช่างเถอะ <laughs> ผมยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายอะไรเลยอ่ะ เอาละได้เวลาละ แก๊งปามีด แก๊งปามีดใส่หัว ไปไหน โอ้โห มึงมันจะฟักเกอเอายังโดนอ่ะ ปาแม่นยิ่งกว่าอะไร เฮ้ย สวัสดีครับสมาชิก อุ้ย โอ้โห what the fuck ว้าว ว้าว เปิดโซน คุณอย่าตกใจ มันเป็นแค่บัฟเฉยๆกูก็ตกใจมันว่าอะไร ปังโอ้โหมันทุบกูทีเดียวกูไปเฝ้ายมบาล โอ้ my god มันร้ายกาจจริงๆเลย กูเป็นตัวถ่วงแล้วเนี่ย แม่งสุดท้ายกูเอาแต่บัฟมา <laughs> เอาบัฟแล้วก็โล่มาโอ้ตายอะ <laughs> ผมอยากเอาอะไรใหม่ๆบ้างอะ ส่วนมากถ้าผมจะให้ผมเลือกอะผมก็เลือกแต่อัน skill เดิมๆอะ <laughs> เลือกอันเก่ามาเล่นอะอะไรแนวเนี้ย เอาว่าเราเปิดโซนน่ะ แล้วก็สกันสตันสตันสกัน โอ้ล่ะ พูดคู่ไปเลย อ้าวท่านสมาชิก เอาหายไปไหนวะวัด สู้มันสิสมาชิก สมาชิกข้า เออ เออ เแน่ยังไงก็ต้องช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนคือสิ่งสำคัญ ในทีม เฮ้ยแน่แน่ บทปล่อย Excel โอ้ล่ะ เฮียไม่ช่วยเฮียอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย เขาเวอร์เขายา เวอร์เขายา เฮีย โอ้ยเราจะวิ่งเข้ามาหาไม่ใช่เหรอ ไอ้ไงสตันแมนอุ้ยโอ้โห เวอร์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  มันเก่งเหรอวะเฮีย เนี่ยแหละคือมนุษย์เจ้าร้ายกาจจริงๆอะไรทำอะไร โอ้ยเวนเอ้ย ช่วยกูด้วย ช่วยกู ช่วยกูเร็ว <laughs> เฮ้ยกูตาย โอ้ไม่ไหวอ่ะเอามันไม่ได้เลยอ่ะ ตีเบาด้วยอ่ะ เขาทำยังไงตีแรงๆวะ เราต้องอัพไอ้นั่นเน้นแค่ damage หรือเปล่าวะ อาจต้องเน้นแค่ damage นะครับอาจจะใช่นะ เน้นฟาดอย่างเดียวอะไรเงี้ยเน้นฟาด เน้นโจมตีไม่เน้นอันอื่นอะ เอาไปมาแพ้เนี่ยทิ้งไว้ทั้งหมดอะ ไม่จริงนะเอ้ามันทำอะไรวะเฮียอู้อู้อู้ <laughs> ช่วยกูด้วยยัดแม่เฮียถอยไปเฮียกูจะตาย อะไรมึงเอากูให้ได้แล้วเนี่ยมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย อู้ยเฮีย กู มึงก็เอากูให้ได้นะไอ้สัตว์ เป็นเฮียอะไรกูเนี่ย <laughs> Excel โอ้ละ ข้ามาช่วยแล้วเซาหลิน จงขจัดแต่สายตา จะเล่นกูอย่างเดียวเลยแม่งไม่สนใจคนอื่นเลย ไอ้ปลาเขือเทศนี่ เออ อยู่เฉยดิให้กูชุบไอ้เวน เออสวย อย่าวิ่งเข้าไปหามันโอ้โหชิบหายละเหลือกูไปนะ เอาไปไหนอ่ะ อู้ ไปช่วยกูด้วยเซาหลิน เซาหลินต้องรู้ <laughs> โอ้เอา what the fuck อย่าอย่า อย่ากระทืบกู ไม่มีด่านใหม่จริงหรอ ดูดูดูเธอจะทำ เดี๋ยวขอดูอะไรใหม่ๆหน่อยแล้วกัน แล้วนี่คืออะไรวะ อ๋อสีของหน้าอันนี้คืออะไรอะ สีตา สีตา สีตาที่ไม่ใช่สีกา อ๋อนี่คือหน้า นี่คือปาก เหมือนเดิมนี่หว่า อันนี้คือชุดร่องอก ร่องอกอะไรของกู <laughs> ร่องอกกันเหรอ นี่คืออะไร อ๋ออันนี้รีใหม่ รีใหม่คือของกูหายหมดเลย โอ้ยมีค้อนสายฟ้า โอ้ติดที่ไม่เงินไม่ค่อยมีอ่ะ <laughs> เกมนี้ ฟาร์มเงินง่ายๆดิ ว่าละ มันมีอะไรใหม่กว่านี้ไหม เราเลือกด่านนี้ไหมดิ โหมดก็เหมือนเดิมว่าโหมด เหมือนเดิมเปี้ยไม่มีอะไร โอเคประมาณนี้นะครับ อัปเดตแอนิเมชันความงาม มานั่นเองอันนี้คืออะไร อ๋อนี่คือการสร้างห้องโอเคประมาณนี้แหละจบละพอ ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ